ขอบคุณครับผม เอาอีกป่ะ จริงเหรอ แป๊บนึงขอหายใจแป๊บนึง หลายคนข้างหลังบอกว่ากรี๊ดทำบ้าอะไรกันวะ ชอบ คือจริงๆแล้ว อ้างคนข้างหลังกันแหละ จะด่าเอง เราเล่นรักมากเลยอ่ะ คือแบบ ไม่รู้ว่าชาตินี้เกิดมาจะรักใครได้มากขนาดนี้อีกแล้วอ่ะแบบ คือวันไหนไม่เจอหน้านี่นอนไม่หลับอ่ะคือแบบ ไปซ้อมละคร เอาเลยนะ เอาจริงๆเหรอ เมื่อไหร่จะกลับมาทีวะ เฮ้ยพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นเล่นพูดเล่นนะ เฮ้ยผมขาดใครไม่ได้จริง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราได้ เขาเรียกว่า คิดแล้วก็วัดกึ่งกันว่าเฮ้ยจะเชื่อเขาดีว่าหรือว่าไม่เชื่อดีว่าอันไหนพูดจริงอันไหนพูดเล่นอันนี้กลับไปคิดเอาเองเลย อันนี้กลับไปคิดเอาเองเลยอันนี้ผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าในจริง เอาละสู้กันต่ออีกเพลงดีกว่าดนตรีมา เบาๆนะเบาๆ แวบเดียวแค่ดู มันทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยเก็บฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมย จนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้ว อยากบอกจังเลยจึงมาให้รีบโทรหา เบอร์โทรคงจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ ใจคน กลัวเธอโดนซิมพอมีมือดีส่งไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไรโอ้เต้นมันมากเอาใจแลกใจยังมีไว้ก่อนและดีนะ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่าว่ายังไงทุกคน ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ย สเต็ปคลาสสิกมาก9 ชิด 9เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ สุดท้ายครับว่าไง เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่ามาพร้อมๆกันเลย ท่านกำลังเข้าสู่บริการ หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ ขอบคุณมากครับผม ขอเสียงกับแดนเซอร์ผมด้วยนะครับผมจากดีแอนะฮะ